ที่เล่นเกมแพ้นี่เพราะว่าโต๊ะไม่ดีป่ะวะ เดี๋ยวเข้าไปหาที่ topvalue สักหน่อยสิ เห็นเว็บนี้เขาว่าของเยอะยี่ห้อ Fennix เขาก็ว่าดีนะลอง search เข้าไปซิราคาเท่าไหร่วะ เอ๊ะราคาดีงั้นซื้อเลยดีกว่า
The next day.
โอ้โห พี่เปลี่ยนโต๊ะใหม่เหรอ เอ้า แพ้อีกแล้ววันเนี้ยขนาดใช้โต๊ะใหม่นั้นเนี่ย เล่นไม่ดีโทษโต๊ะโทษเก้าอี้
หากเพื่อนๆเบื่อโต๊ะทำงานแบบเดิมๆเดิมๆนะครับ หรืออยากได้โต๊ะ gaming จ๋าๆ option ครบๆและไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้เลย Fennix Gaming Desk นะครับ ราคา 3,490 บาท บอกราคาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าราคาผมว่ามันคุ้มมากๆ กับ option ที่เราได้มา จะเห็นว่าด้านบนของตัวโต๊ะเนี่ยเป็นลาย Kevlar carbon fiber นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ใช่แบบสติกเกอร์ไก่กานะครับ ก็ถือว่าเคลือบดีนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเรื่องของการกันน้ำ ถ้าเป็นโต๊ะไม้อัดทั่วไปบางทีเราวางไว้เนี่ยมันจะพองเนี่ยครับ วางแก้วน้ำวางอะไรไว้เนี่ยวางไว้นานๆน้ำมันหยดแล้วมันพอง แต่ตัวนี้การันตีว่าไม่พองแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงเรื่องของความสวยงามผมว่ามันตอบโจทย์ของเกมเมอร์มากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นตัวนี้นะครับยังมาพร้อม option ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่แขวนหูฟังที่วางแก้วน้ำนะครับ อยู่ข้างๆในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานไป insert ให้ดูแล้ว <laughs> และที่สำคัญก็คือ นี่เลย หลายคนอาจจะคิดว่าใช้รีโมทยกสูงต่ำได้ ไม่ใช่ครับ มันคือรีโมทสำหรับไฟ RGB ใครที่ใช้เคสแบบมีไฟ RGB พัดลม RGB น่าจะคุ้นเคยกับรีโมทสไตล์นี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ด้านข้าง2ฝั่งมาพร้อมไฟ RGB 2 เส้นนะครับ ก็คือบนโต๊ะเนี่ยขอบโต๊ะแล้วก็ขาตั้งนะครับ ขาตั้งนะครับเป็นโลหะแข็งแรงบอกเลยว่าแข็งแรงมากตรงนี้ นะครับ และที่สำคัญคือสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เราถูกแพงเราไม่รู้เราเน้นสีแดงไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งที่ตอบโจทย์ได้ ทีมงานทดสอบนะครับ การวางของเนี่ย เอาง่ายว่าทีมงานผมเนี่ยน้ำหนักประมาณ100โลแล้วกัน100โลนะบางคนไม่เชื่อว่า100โลจริงๆ100โลแหละ100นิดสามารถขึ้นไปนอนได้โดยที่มันไม่ยวบนะครับออปชันต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันสามารถประกอบได้เองก็คือตอนมาส่งนะครับอย่างเห็นตอน insert ตอนแรกที่นำเข้ามาก็คือส่งประมาณนั้นแล้วก็สามารถประกอบได้ภายในไม่เกิน30นาทีนะครับประกอบง่ายมากๆและที่สำคัญก็คือเรื่องของราคา 3,490 บาทถ้าเพื่อนๆไปซื้อโต๊ะทำงานนะครับราคานี้ก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรื่องของออปชันเรื่องของสีสันต่างๆไฟ RGB ไม่มีแน่นอนแต่ตัวนี้ 3,490 ได้ไฟ RGB ได้ลายคาร์บอนเป็น Kevlar มีที่แขวนหูฟังที่วางแก้วน้ำ และที่สำคัญมีของแถมแน่งงละสิคืออะไรเขาบอกว่าเป็นที่วางของอเนกประสงค์ แต่ถ้ายุคผม <laughs> จะรู้ว่ามันคืออะไรมันคือ display แผ่นซีดีนั่นเองแต่ว่าข้างบนเนี่ยเอาไว้วางหูฟังได้ทั้งหมดนี้มาในราคา 3,490 บาทนะครับแน่นอนว่าทุกอันมีข้อดีก็จะมีข้อสังเกตนะครับตัวนี้ก็คือเรื่องของข้อสังเกตก็คือขาตั้งมันอาจจะขยับนิดนึงนะครับตัวฐานเราต้องหมุนเพื่อให้มันสามารถปรับได้มั่นคงอย่างตัวนี้คือทีมงานมีหมุนปรับนิดนึงนะครับเรื่องของที่2ก็คือเรื่องของความสูงนะครับมันสูงอยู่ประมาณนึงนะครับไม่สามารถยกสูงยกต่ำได้อันนี้คือเป็น fix และไม่สามารถยกสูงยกต่ำได้แต่ถ้าเทียบกับเรื่องของฟีเจอร์ออปชันนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการโต๊ะเกมมิ่งที่ราคาไม่สูงมากมีไฟ RGB และก็สวยงามไม่เหมือนใคร Fennix Gaming Desk ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบของเพื่อนได้อย่างแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัว Fennix Gaming Desk ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ topvalue ครับผมสุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ